นี่ถ้าเราทำเองราดไปเลย1 ขวด
หนึ่งวันท่องแหล่งเรียนรู้ส่องดูความเป็นอยู่กับกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ไม่ว่าจะบนเส้นทางเดินเรือเส้นทางจักรยานหรือจะเป็นรถส่วนตัวไม่ว่าจะมาเป็นกลุ่มหรือลุยเดี่ยวคนที่นี่ก็พร้อมจะต้อนรับกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบาง บางกรวยนนทบุรี สวนลัดดาวันพื้นที่เรียนรู้ทางการเกษตรแบบผสมผสานอย่างพอเพียงสวนแห่งนี้ดูแลโดยแม่อ๋อยลัดดาวันประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอำเภอบางกรวยที่แห่งนี้จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอยู่เรื่อยๆอย่างครั้งนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทำภาชนะจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรสอนการแยกขยะในครัวเรือน ทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากของเหลือทางการเกษตร ที่สวนนี้ยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อนำมูลมาเป็นปุ๋ยธรรมชาติให้กับพืชผักไม้ผล
แล้วตัวอันเนี้ยเราเอาไปขาย แต่อันนู้นเราเอาไว้ใช้เอง อันนี้มันก็จะมีตัวปนด้วยอะไรด้วย มันหยาบใช่ เราก็จะเอาไว้ใช้เอง นี่จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห เพิ่งจะออกดอก เออ นั่นลูก แล้วก็แปลงนี้มันจะเป็นแปลงผสมผสาน
มีการปลูกสมุนไพรปลูกผักแบบผสมผสานพืชผักที่มีวงจรสั้นทำให้มีผลผลิตออกมาได้เรื่อยๆ มีการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ดูสิจำหม่ำทุกตัวเลย แล้วก็มีบ้านของชันโรงตั้งหลายหลังที่นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเลี้ยงชันโรงที่ใหญ่ที่สุดของนนทบุรีเลยก็ว่าได้ มีการปลูกและดูแลดอกหน้าวัวเพื่อตัดดอกส่งขายตลาดจุดนี้ทำให้ได้พบกับหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัย ของสวนนี้ด้วยนะ ส่วนผลผลิตที่ได้จากสวนนี้ก็จะพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพเช่นลูกประคบยาหม่องน้ำมันเหลืองน้ำยากำจัดกลิ่นปากและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้จากชันโรง
อันนี้อย่ามองแก้ปวดผิวคันปวดเมื่อย
ครับ ครับ
นะคะอันนี้น้ำมันเขียวแก้ปวดเมื่อย นิ้วล็อก
ทุกอย่างทำมาจากชันโรงหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็ คลายเครียดกัญชา
อ๋อ
ตัวนี้ครับประมาณ ก็คลายเครียดเหมือนกันค่ะ
ครับ
อันนี้คลายเครียดแค่แบบนอนหลับสบายผ่อนคลายอารมณ์
ให้นอนหลับสบาย และอีกบูธที่อยู่ข้างๆกันได้พบกับอาจารย์ปราบข้าราชการบำนาญที่มาออกบูธจำหน่ายต้นปูเล่ต้นมะเขือยาว และอุปกรณ์ที่ช่วยในการห่อผลไม้ที่อาจารย์ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ชิ้นนี้ แม่อ๋อยได้พานัทไปพบกับพี่สันติ รัตนสิริพรหมประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบาง ที่มาเยี่ยมชมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ส่วนคุณพี่ฮะ
ผมสันติวัฒนศิริพรหมนะครับ
ครับ
ที่นี่เราก็เป็น จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เรียกว่าท่องเที่ยวบ้านปลายบาง ด้วยความที่เราเป็นมองเห็นถึงว่าวิถีของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมีความสำคัญในการสร้างรายได้ให้เกิดกับฐานเศรษฐกิจ
ครับ
ชุมชนอย่างแท้จริง เนื่องจากว่าหนึ่งนอกจากการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นอาชีพเสริมอย่างเดียว มันสามารถเป็นอาชีพหลักได้ด้วย แล้วก็เชื่อมโยงวิถีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชุมชนได้ทั้งหมดที่เขาจะสามารถที่จะรู้ตัวตนของเขาและดึงออกมา ครับโดยเฉพาะจังหวัดนนท์ก็เป็นเรื่องของวิถีชาวสวนวิถีเกษตรกร
อืม
วิถีของลุ่มน้ำและก็เรียกว่าวัฒนธรรม
และก่อนจะได้ไปที่ถัดไปนั้น เจ้าของบ้านก็ได้ชวนให้ฝากท้องกับมื้อเที่ยงของวันด้วย ภาพเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ที่ท่าน้ำของวัดนี้ทำให้หันไปเห็นโรงจอดเรือ อายุเกือบ100 ปีที่อยู่ข้างๆกัน ที่ณปัจจุบันยังสามารถทำหน้าที่บังแดดบังฝนได้อย่างดี และที่ตรงนี้ทำให้ได้พบกับพระมหาสราวุธ อายุวัฒโก เจ้าอาวาสที่เมตตาให้เข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของโบราณ
สิ่งของทุกอย่างครับที่เจ้าอาวาส ท่านจะพูดเสมอมาเวลาใครมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นของรักของทุกคนนะครับ เพียงแต่กาลเวลานะครับ มันผ่านไป เป็นทั้งสิ่งรักของมีเจ้าของทั้งหมดนะครับ แต่พอเรามาอยู่รวมกันที่นี่นะครับ ก็มีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับ
สิ่งของเหล่านี้ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนาน มีทั้งความงดงาม มีทั้งคุณค่าทางจิตใจ มีความทรงจำของเจ้าของเดิม อันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้คนรุ่นปัจจุบัน เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในอดีต ผ่านการเล่าเรื่องราวจากปากต่อปาก โดยพี่ต้นคนพื้นที่ที่ใจดีพาเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนนี้ วัดศรีเรืองบุญ เดิมชื่อว่าวัดท้ายยาง สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2400 โดยนายศรีและนางเรืองเป็นผู้ถวายที่ดิน และดำเนินการสร้างวัด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีเรืองบุญ เมื่อวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2474 ณ ลานหน้าบ้าน มีคุณยายเสงี่ยม คุณตาสำราญ และพี่จิรวรรณลูกสาว รวมถึงนัทที่อยู่ในวงสนทนา ครับแล้วนี่ทำอะไรไหมอยู่บ้าน ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ไหม
วิ่ง
นี่ตีหลังคา
ขึ้นอะไรฮะ
ตีหลังคาแต่มะม่วง
ขึ้นหมาก
ขึ้นต้นหมาก
ครับ แม่
84
84ขึ้นหมาก
เก่งทั้งบ้านนะฮะแข็งแรง
เราคุยพลางเพื่อรอพี่อู๊ดทายาทอีกคนของบ้านหลังนี้มาบอกเล่าเรื่องราว
เมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นทรงปัญญาสมัยตาเนี่ยเขาทำทองด้วยทำช่างไม้ช่างแทงหยวกตระกูลช่างต่างๆอ่ะ
บ้านไม้สักทองที่ปลูกมาตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ 4 โดยตระกูลช่างชุน เป็นตระกูลช่างทอง ช่างแทงหยวก ช่างไม้ทำให้บ้านมีกลิ่นอายของงานศิลป์และภูมิปัญญาช่างที่ยังฝังแน่นอยู่ เช่นการตอกหมัน หรือการเข้าสลักไม้โดยไม่ใช้ตะปู มีลายสลักปีเกิดของลูกหลาน ลายจำหลักเครื่องมือช่างอยู่บนช่องลมของผนัง หน้าต่างบานกระทุ้งที่สามารถแอบมองได้ว่าใครอยู่ด้านนอก เป็นกลวิธีเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้าน
ที่แต้มสีเนี่ยคือคนแถวเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกันหมดไง
อ๋อ
เวลานั้นคือจะได้ว่ารู้ว่าของใครของใครไงคนโบราณก็จะ
ใช่
อันนี้ของเรานะสีนี่ของเราคือมันจะไม่ปนกัน
บ้านผมก็มีย่ากับป้ายบ่อย
เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น
ซื้อมาแล้วป้ายเลย
ใช่คนโบราณก็จะเป็นแบบนั้น
มีของสะสมและของอื่นๆที่ยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศให้หวนภาพในอดีตเป็นมรดกศิลป์ที่เจ้าของบ้านนั้นเปิดโอกาสและพร้อมที่จะให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัส100 ปีบ้านไม้สักทอง ริมคลองบางราวนก หลังนี้ อ้อและถ้ามาเป็นกลุ่มคณะที่นี่ก็มีสอนทำพวงมโหตรและอาหารประจำถิ่นที่ริมคลองด้วยนะ โครงสร้างศาลที่ทำจากไม้สักกว่า 90% นี้เกิดจากแรงศรัทธาของชาวจีนไหหลำที่ตั้งรกรากและล่องเรือมาค้าขายสินค้าหลังจากการขุดคลองมหาสวัสดิ์เสร็จในราวปี 2403 เป็นศาลไม้สักที่เรียกได้ว่าเหลือไม่กี่หลังในประเทศไทย
ก็ผูกพันอยู่กับตรงนี้มา ตั้งแต่เล็กๆแล้วไง จากรุ่นแม่ก็มาเป็นรุ่นป้า ต่อมาเรื่อยๆก็ดูแลทำความสะอาดอะไรจำพวกเนี้ย ใครมาก็ให้เปิดเราก็เปิดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นี่แล้วก็คนใช้เรือทางเรือ คือเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะยกมือไหว้ สักการะขอพรหรือว่า ขอการงานค้าขายเจ็บป่วย เขาจะได้กับตัวเขาเอง
เจ้าแม่ทับทิมคนที่นี่เรียกเจ้าแม่จุ้ยบ่วยเหนียวแปลว่าเจ้าแม่ชายน้ำเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลชาวจีนจะขอพรเรื่องการค้าเรื่องโชคลาภและความโชคดี นอกจากนี้ยังมีเจ้าแม่กวนอิมมีป้ายชื่อเจ้าแม่บัวขาวประดิษฐานอยู่ด้วยกันพี่ปุ๊กคนดูแลศาลเล่าว่าเป็นคนคอยดูแลศาลนี้มานานแล้วที่นี่ถือได้ว่าเป็นบ้านและเจ้าแม่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจถึงแม้ตอนนี้ชาวชุมชนเริ่มขยับขยายออกไปทำให้ที่นี่เงียบไปบ้างแต่ก็จะดูแลและส่งต่อความศรัทธานี้ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ต่อไป นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปลายบางนะ หากใครสนใจกิจกรรมการท่องเที่ยว เชิงวิถีแบบนี้ ก็ติดต่อไปตามปลายทางที่ขึ้นไว้นี้ได้เลย